กิโลกรัม
ข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3มีใครอยากออกมาอ่านหรือเปล่า ใครอยากออกมาอ่านข้อที่1ยกมือ ยกมือ
ใครมั่นใจว่าอ่านได้ออกไปเลยออกคะแนน
ใครที่มั่นใจว่าอ่านได้ ได้10คะแนนนะจ๊ะ
ง่ายๆนะ
พร้อมไหม ใคร แป้งปรบมือให้แป้งด้วยโอเค โอเคแป้งเริ่มเลย
คุณแม่ซื้อน้ำปลา22 บาท คุณแม่ซื้อน้ำปลา22 บาท ซื้อพริกป่น15 บาท ซื้อพริกป่น15 บาท คุณแม่ต้องจ่ายเงินกี่บาท คุณแม่ต้องจ่ายเงินกี่บาท
เอ๊ะโจทย์ปัญหาข้อนี้เราจะรู้คำตอบโดยการเอาตัวเลขไปทำอะไรกันลูก เอาไปทำอะไรกันครับ บวกกันเอาอะไรบวกกับอะไร
22 บวก
22บวกกับ15ปรบมือให้แป้งด้วยเก่งมากแป้งได้ไปกี่คะแนน10คะแนนโอ้ ด้วย โอเคครับข้อ2เริ่มเลย
ทุเรียนหนัก32 กิโลกรัม ทุเรียนหนัก32 กิโลกรัม แตงโมหนัก29 กิโลกรัม แตงโมหนัก29 กิโลกรัม ผลไม้สองชนิด ผลไม้ ผลไม้สองชนิด หนักรวมกันกี่ กิโลกรัม ผลไม้สองชนิดหนักรวมกันกี่กิโลกรัม
เราจะรู้คำตอบของข้อนี้ได้โดยการเอาตัวเลข32กับ29ไปทำอะไรครับ เอาไปทำอะไรลูก เอาไป บวกใช่ไหมครับถูกต้องไหม ปรบมือให้ขุนพลด้วยเก่งมาก ข้อที่3ใครจะออกมาอ่าน Show hand please โอเคนาวิน ปรบมือเป็นกำลังใจให้เด็กชายนาวินด้วย โอเค อ่ะฟังนะครับ
ไม่ได้คะแนนนะ ม้านั่งยาว 12 เมตร ม้านั่งยาว 12 เมตร โต๊ะยาว 20 เมตร โต๊ะยาว 20 เมตร นำมาวางต่อกันจะยาวทั้งหมดกี่เมตร นำมาวางต่อกันจะยาวทั้งหมดกี่เมตร
เราจะรู้ได้ยังไงเมื่อเราเอาม้านั่งกับโต๊ะมาวางต่อกัน แล้วมันจะยาวทั้งหมดกี่เมตรหนูต้องเอาตัวเลขมาทำอะไรกันครับ เอามา บวกกันเอาตัวเลขอะไรมาบวกกับอะไร
12 บวก 20
12บวกกับ20ปรบมือให้นาวินด้วยเก่งมากนะคะ